สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 370 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ หลากหลายรายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 350 บาทนะคะ ปิดคู่ที่ 600 บาทนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้นะคะ ขอเริ่มที่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เริ่มที่พระปิดตานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 1 นะคะ ปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นเกศาด้วยนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 2 นะคะ ด้านหลังมีพระปิดตานะคะ พระสมเด็จองค์นี้ด้านหลังมีพระปิดตานะคะ เดี๋ยวน้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ด้านหลังจะมีพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ รายการที่ 3 นะคะ หน้ายิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้ายิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ วัดบางพระนครปฐมนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นพญาครุฑนะคะ หลวงพ่อเสงนะคะ พญาครุฑหลวงพ่อเสงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้รายการที่ 6 นะคะ องค์นี้รายการที่ 6 นะคะ หลวงพ่อไปที่ระลึก 2478 นะคะ เป็นรายการที่ 6 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะมีเส้นเกศานะคะ องค์นี้เป็นองค์เล็กนะคะ เขียนด้านหลังหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งรายการที่ 8 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีนะคะ องค์นี้รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่ 10 นะคะ เป็นทรงเตารีดนะคะ เป็นเหรียญทรงเตารีดนะคะ ด้านข้างมีรอยตะไบนะคะ ด้านข้างมีรอยตะไบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เป็นพระรูปหล่อรายการที่ 11 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 11 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ รูปหล่อหน้าตาคล้ายหลวงพ่อเงินนะคะพี่ ต่อไปรายการที่12นะคะ รายการที่12นะคะ เป็น หลวงพ่อ โสธรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี2506นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ปี2506นะคะ องค์นี้รายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่13นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวพระกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ รายการที่14นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะ น้องจะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ เป็นพระกิ่งใส่กรอบสีทองนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เนื้อผิวสวยๆดำมีคราบดำๆด้วยนะคะ องค์นี้นะ มีคราบดำๆแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นคราบชุบรักไว้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่16นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ รายการที่17นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่17นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะ เป็น หลวงพ่อสุขนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้เลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี2521นะคะ เป็นรายการที่ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ รายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อชุบรักด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ เป็นเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ พระปิดตาเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ ตะกรุดพร้อมรูปภาพนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมรูปภาพนะคะ เป็นตะกรุดพร้อมรูปภาพนะคะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนรายการที่ 22 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหมือนเนื้ออัปปาก้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหมือนเนื้ออัปปาก้านะคะ รายการที่ 23 นะ คู่กันมาเลยนะคะ รายการที่ 24 นะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ นี่มองเผินๆเห็นอยู่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่แพะนะคะ เป็นพระสมเด็จขี่แพะนะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโร 19 นะคะ พระปิดตานะคะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ เมตตามหานิยมวัดบ้านไร่นะคะ ปี 2536 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็น หลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นหลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่ 30 นะคะ <coughs> ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ 31 นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆกันเลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นทรงพระพุทธรูปแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตานะคะ องค์นี้ฝังตะกรุด2ดอกนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนวัดประดู่ฉิมพีนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 35 นะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีรอยจานนะคะ เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ มีคราบเขียวนะคะ มีคราบเขียวเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่ง รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่ 38 ด้านหลังเป็น หนุมานนะคะ ที่ระลึกในงาน ผูกพัทธเสมานะคะ ปีพศ 2521 นะคะ ปีพศ 2521 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ หลวงปู่โตะนะคะ พระปิดตานะคะ มีเส้นเกศานะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาตอกโค้ดกกนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ สมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ 40 ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมกับหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ศิลายืนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ องค์นี้รายการที่ 42 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นภาพล็อกเก็ตฉากสีขาวด้านหลังมีรอยจานนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 43 นะคะ องค์นี้รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้รายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ หนุมานโชคพันล้านนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ หนุมานโชคพันล้านหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านใต้ฐานมีอุดมวลสารนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ องค์นี้จะเป็นหนุมานนะคะ หลวงพ่อสุริยันนะคะ หนุมานหลวงพ่อสุริยันนะคะ มี2หลวงพ่อนะคะ มีมา2หลวงพ่อนะคะหนุมานนะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ องค์นี้รายการที่ 46 ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ อันนี้ก็เป็นหนุมานนะคะ เพราะหลวงพ่อสุริยันนะคะ หนุมานหลวงพ่อสุริยันนะคะ องค์นี้รายการที่ 47 นะคะ องค์นี้รายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นเหรียญหลวง เป็นเหมือนแบบเป็นพระผงเนาะ หลวงพ่อปากน้ำนะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นพระเชียงแสนนะคะ อู่ทองสุโขทัยนะคะ เป็นพระเชียงแสนนะคะ วัดเทพสามัคคีนะคะ เป็นชุดเป็นกล่องแบบนี้เลย นิสัย นี่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ